อึ้งเลยจริงปะเนี่ย ซุปตาสาวคว้าสมบัติชิ้นสุดท้ายในเซฟ รับขวัญน้องพีเจ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับดีเจพุฒพุฒิชัย จุ๋ยวรัทยา หลังจากที่ทั้งคู่ขึ้นแท่นพ่อแม่ป้ายแดงแบบเต็มตัวแล้ว ที่เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมาของสาวจุ๋ย ได้ให้กำเนิดลูกชายคนแรกตั้งชื่อน่ารักว่าน้องพีเจ น้ำหนัก สามจุดหนึ่งสี่ห้า กิโลกรัม บอกเลยค่ะว่าพีเจน่ารักน่าเอ็นดู คิ้วและผมดกดำตั้งแต่เบบีเลยทีเดียว ล่าสุดแอนทองประสมได้เดินทางไปเยี่ยมน้องพีเจ โพสต์ภาพน่ารักน่ารักลงอินสตาแกรม พร้อมข้อความระบุว่า คุณพ่อใจกว้างมาก พยายามจะอุ้มลูกมาใส่มือให้แอนอุ้มตลอด รอสามเดือนคอแข็งก่อนแล้วกันนะคะ จะฟัดให้ตัวนิ่มเลย แฮชแท็กยินดีด้วยนะ พบว่าแม่จุ๋ยเข้ามาคอมเมนต์ว่า ขอบคุณป้าแอนที่มารับขวัญผมนะครับ สมบัติชิ้นสุดท้ายที่เหลืออยู่จากเซฟป้าแอนกล่าวเสร็จ หลานยิ้มเฉย ขำมุกป้าแอน และพ่อพุธบอกว่ารอให้มาฟัดผมเลยครับ ขอบคุณพี่แอนมากๆนะครับ บอกเลยค่ะว่างานนี้คุณป้าแอนทุ่มหมดหน้าตักเพื่อหลานรักจริงๆจ้า